ครับ วันนี้เราจะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญญาเพิ่มเติมกันนะครับ ทีนี้มาดูกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันเนี่ยว่าสัญญาเพิ่มเติมของ AIA ในปัจจุบันนี้นะครับ จะแบ่ง ด้วยกันอยู่ 5 หมวดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าไอ้5หมวดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ หมวดแรกนะครับคือ หมวดยกเว้นเบี้ยประกันนะครับ หมวดยกเว้นเบี้ยประกันจะมีอะไรบ้างล่ะ ก็จะมี WPPB นะครับ2คือหมวด ความคุ้มครองอุบัติเหตุ นะครับ ADB ADD AI แล้วก็ RCC หมวดที่3หมวดรักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายวัน HSHB หมวดที่4ความคุ้มครองโรคร้ายแรง CRECAR Lady Care Lady Care Plus นะครับแล้วก็หมวดสุดท้ายความคุ้มครองชีวิตเพิ่ม ก็คือ LT ทีนี้เรามาเริ่มกัน นะที่หมวดที่1หมวดแรกที่เราจะสอนในวันนี้นะครับ คือ LT ก่อนเลยความคุ้มครองเพิ่ม LT คืออะไร LT คือสัญญาเพิ่มเติมประกันภัยแบบมีกำหนดระยะเวลา สัญญาเพิ่มเติมตัวนี้ง่ายๆนะครับใช้เวลาอธิบาย นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ LT นะครับมีด้วยกันอยู่4แบบด้วยกัน4แบบมีอะไรบ้าง LT 5 LT 10 LT 15แล้วก็ LT 20นะครับแต่ละแบบของ LT ตัวเนี้ย ช่วงรับประกันมันจะไม่เท่ากัน นะครับดูอย่าง LT 5 LT 5ช่วงที่จะสามารถซื้อได้เนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงอายุระหว่าง20ปีถึง59ปีเท่านั้นนะครับ LT 10ก็20ปีถึง55ปี LT 20ก็20ปีถึง45ปี แต่ละช่วงอายุจะไม่เท่ากันนะครับทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งเงื่อนไขการอนุมัติ ข้อที่1เนี่ยคือต้องซื้อควบคู่กับกรมธรรม์แบบตลอดชีพหรือสะสมทรัพย์แบบใดแบบหนึ่ง มันก็เป็นสัญญาเพิ่มเติมตัวหนึ่งนะครับ ว่าอันดับแรกเลยถึงจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมได้จะต้องมีแบบประกันฉบับหลักก่อน นะครับ1ฉบับ แล้วถึงจะใส่สัญญาเพิ่มเติมเข้าไปได้ LT ก็เหมือนกัน จะซื้อ LT ก็จะต้องมีกรมธรรม์ฉบับหลักก่อน1ฉบับถึงจะสามารถซื้อ LT แนบเข้าไปในกรมธรรม์ฉบับนั้นได้ ทีนี้มาดูเงื่อนไขข้อที่2เงื่อนไขการอนุมัตินะครับทุนประกันของ LT ทุนประกันของ LT ต่ำสุดนะครับคือ 100,000 บาท สูงสุดคือ 6 เท่าของทุนประกันหลักนะครับถ้าสมมุติซื้อทุนประกัน หลัก 100,000 ซื้อ LT ได้สูงสุดก็ 600,000 บาทนะครับต่ำสุดของ LT นี้นะครับก็จะเท่ากับ ต่ำสุดของกรมธรรม์ฉบับหลัก ใน AIA นะครับกรมธรรม์ฉบับหลักใน AIA เนี่ย ทุนประกันต่ำสุดคือ 100,000 ก็เท่ากันกับ LT นะครับทีนี้มาดูข้อที่ 3 เงื่อนไขการอนุมัติข้อที่ 3 นะครับ ถ้าซื้อ LT ควบคู่กับกรมธรรม์หลักจะต้องขอซื้อสัญญาเพิ่มเติม WP สำหรับสัญญาเพิ่มเติม LT เองทุกครั้ง ไม่มีการอนุมัติฟรี WP ให้นะครับ LT ตัวนี้มันพิเศษหน่อยนึง คือ WP นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย WP คือ สัญญาเพิ่มเติมการยกเว้นเบี้ยประกันในกรมธรรม์ฉบับหลักเท่านั้น แต่ว่าบริษัทให้พิเศษคือ LT ตัวนี้ขึ้นมา สามารถซื้อ WP เพื่อคุ้มครองการชำระเบี้ยของ LT ให้ได้ด้วยนะครับแต่บริษัทจะไม่อนุมัติ WP ให้ฟรี จะต้องขอซื้อเองถ้าอยากจะมีความคุ้มครองใน การชำระเบี้ยของ LT ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ต่อกันว่า WP มันคืออะไรนะ มาดูข้อที่4นะครับข้อที่ 4 คือ ถ้าขอซื้อ LT เกินทุนประกันหลักจะต้องตรวจสุขภาพทุกราย ทำทุนประกันหลัก 100,000 ซื้อ LT เกิน 100,000 ขึ้นไป ก็ต้องตรวจสุขภาพ นะครับจะขายแบบไม่ตรวจสุขภาพไม่ได้นะต้องตรวจสุขภาพตลอดเลย ทีนี้รายละเอียดจริงๆของ LT มันมีเท่านี้นะครับแต่ว่าอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง LT เนี่ย เวลาเขา ซื้อขายนะครับ มันเป็นสัญญาเพิ่มเติมที่คุ้มครองชีวิตอย่างเดียว นะครับคุ้มครองชีวิตอย่างเดียว จะต้องเสียชีวิตเท่านั้นถึงจะได้รับ ทุนประกันของ LT ตัวนี้ นะถ้าไม่เสียชีวิต เป็นเบี้ยสูญเปล่าไป ครับ LT เป็นเบี้ยสูญเปล่าคือจะได้รับความคุ้มครองเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงไหนเราซื้อ LT 5 ก็คุ้มครอง5ปีซื้อ LT 10 ก็คุ้มครอง10ปี นะครับจะซื้อความคุ้มครองเป็นช่วงๆตามที่ลูกค้าอยากจะได้ความคุ้มครองช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูการซื้อ LT เนี่ย LT นะครับเราต้องดูกำหนดระยะเวลาของกรมธรรม์ฉบับนั้นๆกรมธรรม์ฉบับหลักด้วยว่าเราจะสามารถซื้อ LT ฉบับไหนได้นะครับอย่าง20 TE พา 20 TE พาเนี่ย กรมธรรม์ฉบับนั้นความคุ้มครองมัน20ปีใช่ไหมครับ ถ้าซื้อตั้งแต่ปีที่1เลยนะ LT เนี่ย LT จะสามารถซื้อได้สูงสุดคือ LT 20นะครับก็ซื้อได้หมดเลยทั้ง4แบบ LT 5 LT 10 LT 15 LT 20นะครับทั้ง4แบบเลยถ้าซื้อแต่ปีแรกนะ แต่ถ้าปีแรกไม่ซื้อ มาซื้อในปีที่2นะครับ ทีนี้แบบประกันของ LT จะไม่ใช่ซื้อได้4แบบแล้วจะเหลือแค่3จะเหลือแค่ LT 5 LT 10แล้วก็ LT 15นะจะเหลือแค่3เราต้องดูความคุ้มครองของกรมธรรม์ฉบับหลักตอนนั้นด้วยนะว่ามันเหลือความคุ้มครองเท่าไหร่แล้ว เราถึงจะเลือกซื้อ LT ได้ นะว่าจะสามารถซื้อ LT แบบอะไรได้บ้าง นะครับ รายละเอียดของ LT ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อกี้เราได้เรียนสัญญาเพิ่มเติมไป1ตัวแล้วนะครับคือ หมวด ความคุ้มครองเพิ่มนะทีนี้หมวดต่อมาที่เราจะเรียนกันนะครับคือหมวดยกเว้นเบี้ยประกันยกเว้นเบี้ยประกันเนี่ยจะมี2ตัวด้วยกัน คือ WP กับ PB WP คือสัญญาเพิ่มเติมผลประโยชน์ยกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัย นะครับ ทีนี้ WP ตัวนี้ให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง ให้ความคุ้มครองในกรณีที่ถ้าเกิดผู้เอาประกันก็คือลูกค้าของเรานั่นเอง เกิดทุพพลภาพทั้งหมดตลอดกาลเป็นเวลาต่อเนื่องกันอย่างน้อย6เดือน ทุพพลภาพทั้งหมดตลอดกาลนี้นะครับหมายความว่าอะไร จะต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ด้วยนะครับ ทั้งหมดตลอดกาลแปลว่าไม่มีโอกาสที่จะหายแล้ว นะคือไม่หายแล้วกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพเลยนะครับเป็นเวลา ต่อเนื่องอย่างน้อย6เดือน นะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับลูกค้าและลูกค้ามี WP ไว้ บริษัทจะยกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัยในกรมธรรม์ฉบับหลัก นะครับที่ถึงกำหนดชำระภายหลังจากทุพพลภาพให้ นะครับหมายความว่า WP จะทำงานก็ต่อเมื่อลูกค้าเกิดทุพพลภาพทั้งหมดตลอดกาลเป็นเวลาอย่างน้อย6เดือนในเมื่อ WP ทำงานแล้วปั๊บ ลูกค้าไม่ต้องชำระเบี้ย นะครับ WP ทำงาน WP จะเป็นตัวชำระเบี้ยแทนให้นะครับ โดยที่ลูกค้ายังได้ผลประโยชน์ต่างๆเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะทีนี้มาดูกันต่อ การสูญเสียอวัยวะดังนี้นะครับให้นับเป็นการทุพพลภาพทั้งหมดถาวรด้วยเหมือนกัน มีอะไรบ้างล่ะ มีตาสองข้างมือสองข้างเท้าสองข้าง นะครับให้ถือเป็นทุพพลภาพทั้งหมดถาวรด้วย ผลประโยชน์ของ WP นะครับคือการยกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัยหลัก นะครับถ้าเกิด WP ทำงานขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ต้องชำระเบี้ยประกันนะครับโดยที่ผลประโยชน์ต่างๆในกรมธรรม์หลักยังคงเหมือนเดิมตามที่บอกไว้ในช่วงต้นเมื่อกี้นี้ ทีนี้มาดูกัน สัญญาเพิ่มเติมอื่นๆที่ซื้อไว้จะสิ้นสุดผลบังคับใช้ทันทีหมายความว่าอะไร กรมธรรม์ฉบับหลักนะครับ มันอยู่จนครบสัญญาเนี่ยแหละนะครับแต่ WP เมื่อเริ่มทำงานขึ้นเมื่อไหร่ สัญญาเพิ่มเติมตัวอื่นเช่น HSHB AIRCC จะสิ้นสุดผลบังคับใช้ทันที นะครับใน วันที่ WP เริ่มทำงาน เรามาดูเงื่อนไขการพิจารณากัน เงื่อนไขการพิจารณาข้อที่1นะครับอายุผู้สมัครทำประกันเนี่ยผู้ที่จะสามารถซื้อ WP ได้จะต้องอยู่ในช่วงอายุ 16 ถึง 55 ปีเท่านั้น นะครับ ให้ความคุ้มครองถึงอายุ 60 ปี ตรงนี้อาจจะสงสัยนิดนึงเอ๊ะแล้วทำไมให้ซื้อได้ถึงอายุ 55 แต่คุ้มครองถึงอายุ 60 นะครับ ตรงนี้นะ ช่วงอายุเวลาที่ลูกค้าจะสามารถซื้อได้ครั้งแรก นะครับจะต้องอยู่ในช่วงอายุ 16 ถึง 55 ถ้าเกิดมาซื้อตอนอายุ 56 เขาไม่สามารถซื้อได้แล้ว นะครับต้องซื้อในช่วง ไม่เลย 55 ไปในครั้งแรกถ้าเกิดซื้อในช่วงนี้ตามกฎเกณฑ์ปั๊บ เขาสามารถซื้อต่อเนื่องได้จนถึงอายุ 60 ปี นะครับคือ ซื้อในช่วงอายุ 56 57 58 59 60 ได้นะซื้อต่อได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ทุนประกันของ WP ทุนประกันของ WP นะครับสูงสุดคือจะเท่ากับทุนประกันหลักซื้อทุนประกันหลักเท่าไหร่ WP ซื้อได้สูงสุดเท่านั้น ซื้อทุนประกันหลัก100,000 WP ซื้อได้สูงสุดก็100,000ซื้อทุนประกันหลัก1,000,000 WP ซื้อได้สูงสุดก็1,000,000หรือไม่เกิน20ล้านบาท ถ้าซื้อทุนประกันหลัก100ล้าน WP ซื้อได้สูงสุดคือ20ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ต่ำสุดของ WP นะครับก็คือ 100,000 บาทเท่ากับทุนประกันหลักต่ำสุดนั่นเอง นะ ทีนี้มาดูข้อที่3ข้อที่3การอนุมัติสัญญาเพิ่มเติม WP นะครับ WP เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วบริษัทจะอนุมัติให้ฟรีนะอนุมัติให้ฟรีเนี่ยนะครับสูงสุดไม่เกินทุนประกันหลักและไม่เกิน4ล้านบาท นะครับ ถ้าผู้สมัครขอซื้อเอง สูงสุดไม่เกินทุนประกันหลัก หรือรวม กับอนุมัติฟรีแล้วไม่เกิน20ล้านบาท เรามาดูเงื่อนไขการพิจารณาพิเศษกัน เงื่อนไขการพิจารณาพิเศษนะครับสตรีที่มีที่อยู่และที่ทำงานอยู่ในสถานที่เดียวกันเนี่ย จะต้องขอซื้อสัญญาเพิ่มเติม WP เอาเอง นะครับไม่มีการอนุมัติฟรีให้ 2. นักเรียนนักศึกษาอายุ 16 ปีขึ้นไป จะต้องขอซื้อสัญญาเพิ่มเติม WP เองเหมือนกัน บริษัทจะไม่อนุมัติ WP ฟรีให้ ข้อที่ 3 นะครับถ้าผู้สมัครขอซื้อสัญญาเพิ่มเติม LT แนบกับกรมธรรม์หลักต้องขอซื้อสัญญาเพิ่มเติม WP เอาเองนะครับแล้วรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 20 ล้านบาท มันจะเข้ากับ สัญญาเพิ่มเติม LT ตัวเมื่อกี้ที่เราได้เรียนกันนะครับ ถ้าผู้สมัครขอซื้อสัญญาเพิ่มเติม LT ในกรมธรรม์ฉบับหลักเนี่ย เขาสามารถซื้อ WP เพื่อที่จะคุ้มครองค่าเบี้ยของ LT ได้ด้วยนะครับแต่ว่า WP ไม่มีการอนุมัติให้ฟรีในกรณีเช่นนี้ จะต้อง ซื้อ WP เอาเอง นะครับ ทีนี้ WP ก็ จบอีกหนึ่งตัว นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะได้เรียนกันเนี่ยนะครับก็คือสัญญาเพิ่มเติม การยกเว้นเบี้ยเหมือนกัน นะแต่เป็นอีกตัวหนึ่ง WP เฉพาะ กรมธรรม์ของผู้ใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งคือ PB จะซื้อได้เฉพาะกรมธรรม์ของเด็กเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเลย นะครับตัวต่อไปก็ยังอยู่ในหมวด สัญญาเพิ่มเติมการยกเว้นเบี้ยประกันเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย เป็น ความคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยสามารถซื้อได้เฉพาะกรมธรรม์ของเยาวชนเท่านั้นนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ PB นี้นะครับชื่อเป็นภาษาไทยของเขาคือ สัญญาเพิ่มเติมผลประโยชน์ผู้ชำระเบี้ยประกัน นะครับ ล่ะทีนี้มาดูกัน PB นะครับเป็นสัญญาเพิ่มเติมที่ให้ความคุ้มครองผู้ปกครองนะซึ่งเป็นผู้ชำระเบี้ยประกันชีวิตให้กับบุตรหลาน นะครับ เงื่อนไขการพิจารณาของ PB นะครับ เยาวชนเนี่ยที่จะสามารถซื้อ PB ตัวนี้แนบเข้าไปในกรมธรรม์ฉบับของเยาวชนได้เนี่ยจะต้องอายุ 1 เดือนถึง 15 ปีเท่านั้น ส่วนผู้ชำระเบี้ยที่จะ
เหตุเนี่ยจะต้องได้รับการรักษาทันที ตรงนี้ก็จะมีผลประโยชน์ ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินให้นะครับ ในกรณีเป็นผู้ป่วยนอกและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุอยู่ที่ 2,000 บาท